บทสวดจุลชัยปกรณ์
สุโขพุทธานังอุปาโทสุขาสัทธัมมเทศนาสุขาสังฆสสามัคคีสามัคคานังตโพสุโขทิวาตาปฏิอธิโจรติงอาปติจันติมาสันนาโตคติโยตาปฏิชายิตาปฏิปัมมโนอัตตสัพพมโหรติงพุทโธตาปฏิเตชะสาหิริโอตปะสัมปันนาสุขธรรมาสมาหิตาสันโตสัพปุริสโรเกเทวธรรมาติวุจเรสันติปะกาอปัตตนาสันติปทาอวัญจนามาตาปิตาชนิคันตาชาตาเวทาปฏิกามาสุวรรณภูมิงคันตวานาโส นุตตรามหิติกาปิสาเจนิตามิตาวานาพระมชาลังอาเทสยงเอเตสเพยคาปลายันตุอากาสตาจะภุมมาตาเทวนาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังราคันตุสาสนังอากาสตาจะภุมมาตาเทวนาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังราคันตุปานิโน อากาสตาจะภุมมาตาเทวนาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังราคันตุโนสัทธา อากาสตาจะภุมมาตาเทวนาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ โสติงคันชันตุเทวตา คาตา นะโมเม พุ ทเตชะสา รัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสวราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาภิลาคกาสมุทธาภูตาคังคาจะสัพพชัยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณี
อุตติอุตติ
นาทินาทิชยชยคคนาตละนิสยานิลยเสยเสระสุเมรุราชพนาราชีชยชยคัมภีรโสปินาเคนทนาคีปิสาจภูตากาลีชยชยตุนิมิตาโรคี
ชยชย
สิงคีสุธาคานามุขชาชยชยลุนามุขสาทาชยชยจัมปาทินาคกุรคันทกังชยชยคาชคนาตุรังคณสุกลภูชังคสีหาพยาคาติปาชยชยลุนามุขยา จินาเสนาลิปัวปุณสุติรติชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตาเลสทาสุชยชยชยธรณีสานติสัทธา
ชยชย
มังกลารายาภาวะเคชยชยวารุณยาเคชยชยรักเสสุรภูจเตชะชยชยพรหมเมนตคานาชยชยราชาธิราชชยังชยชยสัทธวิงสาพังชยชยอรหันตังปเจกพุทธสาวกังชยชยมเหสุรังคาโรหรินทเทวา ชยชยพรหมาสุราโคชยชยนาโค วิรุณหโก วิรูปโคจันติมารวิอินโทชาเวนตโยชากุเวโรวรุโนปิชาอคิวายโยชาปาชุนาโหกุมาโลทัตระตโกอัตระสมหาเทวาสิทิตาปัสสะอาทโยเอสิโนสาวกาสาเป ชยลาโมภวันตุโนชยธรรมโมจาสังโฆชาทัสสปาโลชาชยกังเอเตนะชยเตเชนะโสทิภวันตุโนเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุโนชยมังคลังชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโต ปราชโย อุงโคสยุงโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสสะจปาปิมโต ปราชโย อุงโคสยุงโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุงโคสยุงโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุงโคสยุงโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุง
โคสยงโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยภิพุทธสสิริมโตอายังมาสัจจปาปิมโตปราชโยหุงโคสยงโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสัพพคณามเหสิโนสุนันตุโพนโตเยเทวาอาสมิงคาเนอธิคตาติกายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุสินาสาสนังยากาจิปัตตนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรทายุตตาเลปวาสันตุวาสังวาสาวราหการโรคาจุปัตตวาเตสังนิวาเรนตุจัสสะพทากายสุขังจิตสุขังอาหารันตุ